Money Buffalo Podcast เล่าเรื่องการเงินเศรษฐกิจธุรกิจแบบเข้มข้นเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายฟังกันแบบสบายสบาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับ วันนี้ก็ ผมคิดว่าอาจจะ มาแชร์เทคนิคส่วนตัวนิดนึงละกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ ติดตาม Money Buffalo Podcast มาสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะรู้ว่าตัวผมเองเนี่ยก็เป็นทั้งนักลงทุน แล้วก็อีก part หนึ่งที่ผมทำด้วยเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของเทรดเดอร์ก็คือเทรดเดอร์ก็คือเก็งกำไรเนี่ยแหละครับไม่ก็เหมือนนักลงทุนทั่วไป แต่ว่า สิ่งที่ผมอยากพยายามนำเสนอนะครับว่าใครก็ตามที่เป็นนักลงทุนส่วนตัวผมก่อนแล้วกัน ส่วนตัวผมเนี่ยจะแยกคำว่านักลงทุนกับเทรดเดอร์ออกจากกันนะครับนักลงทุนเนี่ยก็คือผมเชื่อทุกคนเป็นได้ ทุกคนต้องลงทุน ทุกคนต้องมีความเป็นนักลงทุนอยู่ในตัวเองนะครับรู้จักมองภาพระยะยาว รู้จักหา megatrend แล้วก็ลงทุนล้อกับ megatrend แล้วก็เติบโตไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนตัวเองผมก็คิดว่าภาพระยะกว้างๆยาวมากๆระดับ 3-5 ปีถึง 10 ปีเนี่ยภาพที่เห็นข้างหน้าเนี่ย มัน <coughs> ค่อนข้างเห็นง่ายนะครับ แล้วก็ สิ่งที่จะทำให้เราลงทุนและขาดทุนน่ะคือภาพระยะสั้นความผันผวนระยะสั้นที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆคือการลงทุนมันเป็นการมองภาพฉายภาพระยะยาวไกลๆ5ปี10ปีนะครับแล้วก็เราลงทุนล้อกับเทรนด์นั้นไปแล้วเดี๋ยวพอเวลามันผ่านไปถ้าเทรนด์นั้นมันมาอย่างที่เราคาดไว้ซึ่งเทรนด์เนี่ยบางทีมันมองไม่ยากนะครับ เราก็สามารถกำไรได้ทุกคนทยอย DCA หาดัชนีที่ลงทุนไปถ้าใครนึกไม่ออกก็ DCA ใน ETF อะไรไปอย่างเงี้ยครับก็คือจบเลยง่ายกว่านะครับแต่ว่า part วันนี้ที่ผมอยากจะมาชวนทุกท่านคุยคือ part ที่เป็นเทรดเดอร์เนี่ยแหละครับก็คือทำกำไรสำหรับผมเทรดเดอร์ก็เป็นเหมือนกับอาชีพนึงเป็นเหมือนกับ ฟรีแลนซ์ที่ประกอบอาชีพนะครับดังนั้นเทรดเดอร์เนี่ยมันก็จะต้องมีคนที่ทั้งกำไร แล้วก็มีคนที่ขาดทุนนะครับคนกำไรเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่ามีแค่หยิบมือเดียวแต่ว่าคนที่ขาดทุนเนี่ยมหาศาลเพราะว่าการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยมันภาพที่เรารู้สึกกับคำว่าเทรดเดอร์เนี่ยเราจะรู้สึกโอ้โหงานสบายดูจอวันหนึ่งดูตัวเลขกระพริบไปกระพริบอุ๊ยทำเงินได้แหละไม่ต้องออกไปตากน้ำตากฝนตากอะไรถูกไหมครับแต่ในความเป็นจริงคือเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จอะผมแอบคิดว่ามันไม่น่าจะถึง 1% ด้วยซ้ำนะครับผมไม่ได้เคลมว่าผมเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าผมพอทำเงินกับมันได้แล้วก็อาจจะไม่ได้ปีนึงเป็นแบบหลัก 100% แต่ว่า 10% 20% บวกๆมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ สำหรับการเป็นเทรดเดอร์นะครับแล้วก็การเป็นเทรดเดอร์งานไม่ง่ายนะครับงานการทำการบ้านการเตรียมตัวก่อนตลาดเปิดก่อนจะไปเทรดจริงก่อนจะจัดการตัวเองจริงเนี่ยมันมีเรื่องราวที่ต้องจัดการเหมือนกันนะครับดังนั้นวันนี้อยากจะสื่อสารกับคนที่เป็นเทรดเดอร์ด้วยกันสักนิดนึงหรือว่าใครอยากเป็นเทรดเดอร์เนี่ยอยากให้มาฟังมุมมองหรือว่าเทคนิคที่ผมใช้แล้วกันนะครับว่ามันน่าสนใจยังไงนะครับเกริ่นมา ยาวขนาดนี้สำหรับใครที่หลงเข้ามาด้วยชื่อพอดแคสต์นะครับ อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย ถูกไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมจะบอกว่าเรื่องนึงที่ คนที่เป็นเทรดเดอร์ต้องดูเสมอนะครับโดยปกติแล้วคนที่เป็นเทรดเดอร์เนี่ย จะไม่ได้เทรดเฉพาะ สินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งนะครับ ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยผมก็เริ่มต้นแค่หุ้นไทยเหมือนกัน แต่ว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเวลาที่เราเรียนรู้ศึกษาเรื่องของเทรดเดอร์เนี่ยเราจะรู้ว่าทุกอย่างบนโลกเนี่ยครับมันเชื่อมกันเป็นใยแมงมุมไปหมดเลย พอทุกอย่างมันถูกเชื่อมเป็นใยแมงมุมนะครับ ดังนั้นหมายความว่าการลงของสินทรัพย์หนึ่งมันจะมีผลต่อการขึ้นอีกสินทรัพย์หนึ่งเสมอ ข่าวใดก็ตามที่มันกระทบต่อสินทรัพย์ A มันมีโอกาสที่มาจะกระทบกับสินทรัพย์ B ด้วยเพราะว่า สินทรัพย์2สินทรัพย์นี้มันมีความเกี่ยวเนื่องมีความสัมพันธ์กัน ตัวอย่างเช่นนะครับ ค่าเงิน US เมื่อค่าเงิน US อ่อนเมื่อไหร่ ทองคำก็จะกลับมาแข็งถูกไหมครับ แต่มันก็จะมีบางภาวะที่ US อ่อนทองอ่อนคือนักลงทุนเทขายทุกอย่างนะครับ ไม่เอาอะไรเลยก็มีเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราเริ่มต้นเทรดนะครับ ส่วนตัวเองผมจะเริ่มต้นวันหรือว่าเริ่มต้นด้วยการมอง index ภาพรวมของตลาดก่อน หาโอกาสหาภาพตลาดหาทรงที่เราคิดว่ามันใช่ที่สุดนะครับ ตัวแรกที่ผมจะดูทุกๆวันดูทุกๆเช้าแล้วเปิดเข้ามาดูเลยครับ ก็คือ US Dollar Index นะครับ หรือถ้าเกิดใครใช้ Trading View หรือว่าเปิดกราฟเนี่ยครับเจอกดคำว่า DXY ได้เลยนะครับ พอเปิดคำว่า DXY ปุ๊บเนี่ยครับไอ้ US Dollar Index เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นสกุลเงินหลักของโลกถูกไหมครับพอมันเป็นสกุลเงินหลักของโลกปุ๊บเนี่ย เวลามันขยับเวลามันเปลี่ยนทิศทางเนี่ย มันช่วยทำให้เราเห็นภาพของการลงทุนด้วยว่าสินทรัพย์ไหนมีโอกาสที่จะดีดกลับมาแล้วอาจจะไปเข้า position เข้าไปซื้อก่อนเก็งล่วงหน้าได้นะครับ ดังนั้นไม่ว่าใครจะเป็นนักลงทุนหรือเป็นเทรดเดอร์จริงๆ ค่าเงิน US นี่ต้องดูนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่า 80% มากกว่า 90% บนโลกเนี่ยใช้ค่าเงิน US ทั้งนั้น ดังนั้นเวลาที่มีคนต้องการถือ US เยอะๆ ใช้เงินถือ US เยอะๆ แปลว่า คนหันไปถือดอลลาร์กัน คือการถือดอลลาร์มันคือเงินสดถูกไหมครับ ในแง่หนึ่งมันคือเงินสด ดังนั้นหมายความว่าสินทรัพย์การลงทุนอื่นเนี่ยก็จะยมๆไม่ค่อยวิ่งอะไรมากถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดวันที่ US ดอลลาร์ลงเยอะมากๆ อย่างในช่วงนี้นะครับ แต่อย่างที่เราเห็นในชื่อพอดแคสต์เลยคือ USD เนี่ยครับ อ่อนที่สุดในรอบปีเลยนะครับ เอาจริงๆแล้วผมว่าในรอบปีเลยคือ ตอนนี้ US Dollar Index เนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ 99.8 นะที่ผมอัดพอดแคสต์วันนี้นะครับ 99.8 เนี่ย จริงๆ 99.8 ที่ทำไว้คราวที่แล้ว ล่าสุดที่ไกลที่สุดที่เขาทำไว้เนี่ยก็คือประมาณเดือน เมเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะประมาณปีกับอีก 2 เดือนเลยนะครับที่ลงมา test เส้นนี้ จริงๆแล้วไอ้ค่า 100 เนี่ยเป็นค่าที่ถูก test มาหลายรอบนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็จะมีเรื่องมีราวให้มันเด้งดีดกลับขึ้นไปได้ทุกครั้งเสมอนะครับ แต่พอมันหลุดแนวต้านใหญ่แบบนี้เนี่ย มันน่าสนใจนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับค่าเงินดอลลาร์นะครับ เรามาเจาะลึกค่าเงินดอลลาร์กันต่อนะครับ ตัวค่าเงินดอลลาร์ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่าปัจจัยหนึ่งที่มันกระทบ แล้วก็ส่งผลทำให้คนแห่ไปถือดอลลาร์มากขึ้นมาก ๆเลยนะครับ นั่นก็คือการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนั่นแหละครับเนี่ยครับตัวดีเลย ถ้าเกิดเอาให้เห็นภาพแบบง่ายๆ easy easy ที่สุดนะครับ สมมุติว่าประเทศไทยเราเนี่ยอัตราดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ประมาณสัก 2%ตอนนี้อัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐนะครับอยู่ 5.25 นะครับ เปรียบเทียบง่ายๆยังไม่เอาทฤษฎีอะไรมากความก่อนนะครับ การที่ถือค่าเงินบาทเนี่ยมันช่วยทำให้เรา ได้ดอกเบี้ยประมาณ 2% แต่ถือค่าเงิน US เนี่ยได้ 5.25 โดยทั่วๆไปแล้วนะครับเงินมันก็จะไหลกลับเข้าไปที่สหรัฐอเมริกาถ้าปัจจัยอื่นคงที่เหมือนกันนะครับมันก็จะไหลกลับเข้าไปนะครับดังนั้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับเราจะเห็นได้ว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาปี 2022 ปีที่แล้วเนี่ยครับที่แบบมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเรื่อยๆ 0.25 0.25 .5 .5 .5 จนมาถึงตรงระดับตรงนี้ได้เนี่ยครับสิ่งที่น่าสนใจมันก็คือทำให้ดอลลาร์นะครับ แข็งกลับขึ้นมาด้วยนะถ้าเกิดใครไปดูกราฟนะครับในช่วงก่อนปรับขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยครับUS Dollar Index เนี่ยอยู่แถวประมาณ 96 นะครับแล้วพอมันขึ้นไปพีคสุดๆเนี่ยขึ้นไปถึงประมาณ 114 นะครับเนื่องจากว่าค่าเงิน US Dollar Index เนี่ยมันเปรียบเทียบกับ8สกุลเงินหลักของโลกนั่นหมายความว่าเมื่อเปรียบเทียบกับทั้งโลกแล้วเนี่ย ภาพของมันก็คือ US Dollar Index แข็งค่าขึ้นประมาณ 20% ในช่วงการปรับขึ้นดอกเบี้ยรัวๆๆแบบนี้นะครับพอไปนั่งไล่ย้อนต่อไปเนี่ยเหตุผลที่เขาต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยขนาดนี้เป็นเพราะสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อถูกไหมครับเพราะว่าในตอนช่วงโควิดเนี่ยทุกคนอัดฉีดเงินกันแบบบ้าคลั่ง ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่ว่าไอ้ตอนที่เกิดโควิดระบาดแล้วต้องมีการล็อกดาวน์เนี่ยเรารู้ว่าเราต้องเอาตัวรอดเอารอดให้ได้จากสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ถ้าไม่รอดคือเจ๊งกันหมดตายกันหมดหนี้ที่มีกันหมดจ่ายคืนไม่ได้ล้มทั้งระบบนะครับดังนั้นทุกประเทศทั่วโลกหลายๆคนก็คือกู้เงิน อเมริกาก็พิมพ์เงินปั๊มเงินอัดเข้ามาในระบบเศรษฐกิจเพื่อให้เศรษฐกิจมันวิ่งต่อได้นะครับแต่ว่าพอเศรษฐกิจมันอัดเงินอัดเข้ามาพอเศรษฐกิจมันเริ่มหมุนปุ๊บปริมาณเงินทั้งหมดเริ่มหมุนเป็นไซโคลนนะครับ วิ่งทำให้เศรษฐกิจเนี่ยครับปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องได้เนี่ยสิ่งที่จะตามมาด้วยมันคือเงินเฟ้อครับ เพราะว่าเราไปเสมือนว่าพอทุกคนมีเงินในมือมากๆเศรษฐกิจเริ่มกลับมาหมุนทุกคนเริ่มไม่กลัวนะครับพอเงินในมือเยอะขึ้นแต่สินค้าและบริการมันวิ่งกลับมาไม่ได้เท่ากับเงินที่มีของคนนะครับ เวลาที่โรงงานปิดไปแล้วกว่าโรงงานจะกลับมารันได้ 2-3 เดือนเป็นอย่างน้อยกว่าจะทำ inventory ตั้งรายการผลิตจะหาพนักงานเข้ามาได้ถูกไหมครับ การ recruit คนก็ไม่ใช่ recruit ง่ายๆนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีช่วง lag ของมันอยู่ในช่วงก่อนที่ ธุรกิจจะกลับมาเหมือนเดิมสินค้าและบริการกลับมาเท่าเดิม เพื่อสวนทางกับเงินในกระเป๋าของคนนะครับดังนั้นพอสินค้าและบริการมันผลิตไม่ทันกับเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวกลับขึ้นมาครับมันเลยมาออกที่ราคา ทุกช่วงที่ผ่านมาในช่วงปีที่ผ่านมาหลังช่วงโควิดนะครับ การผลิต กว่าจะกลับมาตอนนี้คือมันกลับขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันยังไม่กลับมาขนาดนี้มันเลยทำให้เงินเฟ้อนี่ครับ peak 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 ขึ้นไปทุกคนออกมาใช้จ่ายออกมาใช้จ่ายออกมาใช้จ่ายกัน มันก็เลยทำให้เงินเฟ้อ peak ไปเรื่อยๆเลยนะครับ แต่สิ่งที่มันเป็นจุดพลิกและจุดเปลี่ยนและผมเชื่อว่าช่วงเวลาตอนนี้นะครับ เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งที่ต้องจับตามองให้ดีเลยนะครับมันไม่เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับ และเวลาเกิดขึ้นหนึ่งครั้งเนี่ยมันมักจะตามมาด้วยกำไรที่ค่อนข้างแบบ สมน้ำสมเนื้อนะครับถ้าใครฟังพอดแคสต์ที่อยู่ผมไม่อยากให้พลาดจริงๆนะครับ คือช่วงที่อัตราดอกเบี้ยทุกท่านเห็นจำได้ใช่ไหมว่าตอนที่ดอกเบี้ยปรับขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับราคาทองลงหุ้นลงตราสารหนี้ลงถูกไหมครับถ้าไปมอง investment clock ก็ตามเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าในช่วงที่เศรษฐกิจเป็นขาลงดอกเบี้ยปรับขึ้นทุกอย่างฝืดเคืองราคาสังหาลดลงทุกอย่างปรับตัวลดลงเพราะว่าดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้นถูกไหมครับเหตุผลนึงที่ดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้นแล้วทุกอย่างมันลงหมดเลยเนี่ยเพราะว่า พอเราแค่ไปฝากเงินในธนาคารมันได้ 5% 6% แล้วครับคนโดยทั่วไปที่ไม่ใช่นักลงทุนมืออาชีพมากเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย 5-6% มันก็โอเคแล้วนะเราไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปเดือดร้อนเราไม่เห็นจะต้องไปพยายามลงทุนรับความเสี่ยงเพื่อเอาเงินปันผล 7-8% หรือว่าเงินผลตอบแทนจากหุ้นที่มันได้เฉลี่ยประมาณ 10% 12% เลยนี่ 5-6% กับการฝากเงินแบบไร้ความเสี่ยงแบบนี้มันก็โอเคแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ในช่วงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เงินมันไหลออกเงินไหลออกจากตลาดไปเรื่อยๆเลยนะครับด้วยอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นและตลาดการลงทุนทั่วโลกนะครับมันเป็นตลาดแห่งการคาดการณ์ในความหมายของผมก็คือสิ่งราคาที่เราเห็นณตอนนี้ครับมันเกิดจากการ react ข่าวสารและการคาดการณ์ในอนาคตไปแล้ว 6-12 เดือนเป็นอย่างน้อยนะครับใช้คำว่าเป็นอย่างน้อยเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมาที่มันเป็นภาพนั้นได้เพราะทุกคนคิดว่าเงินเฟ้อยังเอาไม่อยู่ เฟดยังขึ้นดอกเบี้ยแบบต่อเนื่องนะครับแต่ช่วงเวลาตอนนี้ครับเป็นช่วงเวลาที่กระแสหรือว่าเรื่องของการพูดของคุณเจอโรม พาวเวลที่เป็นประธานเฟดก็ตามนะครับ ก็ยังออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้ตัวเลขเงินเฟ้อค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็ถ้าไปดู Fed dot plot นะครับว่าในการโหวตกันเวลาที่เขาปรับขึ้นลงดอกเบี้ยเนี่ยเหมือนกนง.บ้านเราเนี่ยครับเขาโหวตกันแล้วนะครับว่าปีนี้คาดการณ์ว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยอีกประมาณ2ครั้งนะครับเพราะว่าในแง่นึงคือเราเห็นตัวเลขเงินเฟ้อลงแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าเวลาไทยนโยบายอะไรต่างๆมันเหมือนกับการฉีดวัคซีนฉีดยาครับเวลาจะฉีดเนี่ยต้องฉีดไปอีกสักพักนึงให้มั่นใจให้ชัวร์ว่าสิ่งที่เราพยายามทำมาเนี่ยมันเกิดผลประโยชน์จริงๆไม่ใช่ว่าโอเคพอเห็นตัวเลขเงินเฟ้อลงเดือน2เดือนติดกันปุ๊บแบบปรับลดดอกเบี้ยเลยทุกอย่างมันจะกลับด้านหมดเลยนะครับดังนั้นผมก็เชื่อว่าจากการสัมภาษณ์ของคุณเจอโรม พาวเวลก็ตามจาก คณะกรรมการของเฟดที่ประชุมก็ตามนะครับตอนนี้เนี่ย น่าจะเห็นภาพใกล้ๆกันทั้งโลกแล้วนะครับว่าข่าวนี้เห็นกันทั้งโลกแล้วว่าน่าจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอีกสัก2ครั้งนะครับดอกเบี้ยน่าจะไปสุดแถวๆประมาณ 5.75 บวกลบแถวนี้นะครับพอเป็นแบบนี้นะครับ เงินเฟ้อเหมือนเริ่มจะเอาอยู่ตลาดเริ่มคาดการณ์ไปแล้วครับว่าดอกเบี้ยน่าจะมาใกล้จุดสูงสุดหรือว่าปลายวัฏจักรของมันแล้วมันน่ากำลังจะกลับมาเป็นขาลงได้ เพื่อนๆจำได้ใช่ไหมครับว่าไอ้ตอนที่ดอกเบี้ยกลับเป็นขาขึ้นเราทรมานกันมากถ้าใครเป็นเทรดเดอร์ในช่วง1ปีถึง2ปีที่ผ่านมาเราจะจำได้เลยครับว่า เฮ้ยมันสินค้าหลายๆตัวราคาหลายตัวปรับลดนะ แต่พอดอกเบี้ยเป็นขาลงทุกอย่างมันจะกลับด้านครับทุกคน อะไรที่เคยลงตอนช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นดอกเบี้ยขาขึ้นเคยกดดันอะไรไว้ถ้าดอกเบี้ยกลับทิศเมื่อไหร่ ทุกอย่างนั้นจะกลับมาเป็นขาขึ้นแทนนะดอกเบี้ยลงปุ๊บราคาสินทรัพย์จะขึ้นถูกไหมครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนก็คือ ตลาดมันเป็นตลาดแห่งการคาดการณ์ที่ผมบอก 6-12 เดือนเป็นอย่างน้อยใช่ไหมครับ ถ้าอยากจะเทรดหรือว่าอยากจะลงทุนเก็งกำไรนะครับ อย่ารอให้เขาปรับลดดอกเบี้ยแล้วค่อยซื้อนะครับ ณ วันนั้นเนี่ยเราจะเป็นคนหนึ่งที่ตกรถแล้วเราได้ราคาที่ไม่สวยแล้วเราจะเสียเปรียบเป็น position ที่เสียเปรียบนะครับ การเป็นเทรดเดอร์เนี่ยต้องคาดการณ์ประมาณนึง แล้วตลาดก็จะมีคนที่คาดการณ์ประมาณนึง แล้วทรงของกราฟทรงอะไรเนี่ยมันจะเห็นก่อนล่วงหน้าออกมานะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องคาดการณ์ไปแล้ว ถ้าเกิดสมมติว่าเราเชื่อ scenario ที่ว่าตอนนี้ดอกเบี้ยใกล้สูงสุดแล้วขึ้นอย่างมากก็อีกแค่ 2 ครั้งดอกเบี้ยน่าจะไปสุด peak สุดๆ 5.75 ไม่เกิน 6% นะครับ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจและน่าเก็บสินทรัพย์ อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นหุ้นก็ต้องเลือกหุ้น sector เลือกประเทศของมันนิดนึงนะครับ ผมส่วนเองผมก็ bias เหมือนกันว่าไม่น่าจะเป็น หุ้นทุกหุ้นกลุ่มทุกกลุ่มทุกประเทศที่จะกลับมาได้นะครับ เพราะว่าคำว่า recession เอ่ยคำว่าแบงก์ล้มเอ่ยต่างๆเนี่ยมันยังอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงเวลานี้อาจจะไม่ได้ถูกพูดถึงมาก แต่ผมเชื่อว่า เร็วๆนี้แล้วกันนะครับ <laughs> จริงๆมันก็บอกเวลาไม่ได้หรอกนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าเร็วๆนี้เนี่ยเดี๋ยวเรื่องข่าวของเรื่องของการ recession เรื่องของแบงก์ล้มธนาคารล้มต่างๆเนี่ยมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือการคาดการณ์นะครับทุกคน แต่ มันจะมีหุ้นบางกลุ่ม มันจะมีสินทรัพย์บางประเภทนะครับ ที่จะกลับมาได้อย่างแบบน่าสนใจเลย อย่างเช่นนะครับ ตราสารหนี้นะครับ ตราสารหนี้ในช่วงปีที่แล้วถ้าใครถือเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าทรมานมาก เพราะว่าตราสารหนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า interest rate risk ถูกไหมครับ เวลาดอกเบี้ยขึ้นปุ๊บราคาตราสารหนี้จะลง ใครถือกองทุนตราสารหนี้อยู่ เจ็บทุกคนจุงทุกคนนะครับ ธนาคารที่ถือล้มกันเลยนะเพราะว่าจากการปรับลดราคาแล้วก็ mark to market ของตราสารหนี้เนี่ยแหละครับ แต่ว่า ในช่วงเวลาที่อัตราดอกเบี้ยปรับตัวกลับด้านกลับมาเป็นขาลงนะครับ ทุกอย่างจะสวนทางกันหมดเลยนะครับ ดังนั้นช่วงเวลาเนี่ยเราจะเห็นสภาพของตลาดเนี่ยเป็นสภาพที่เรียกว่า buy everything นะครับ โดยปกติเวลาที่ค่าเงิน US ดอลลาร์แข็งมากแปลว่าคนถือเงินสดถูกไหมครับ พอเวลาค่าเงินดอลลาร์อ่อนแล้วอ่อนทะลุ เส้นแรงต้านแบบนี้แปลว่าเงินเนี่ยไหลออกไปสู่สินทรัพย์อื่นๆนะครับ อย่าลืมว่าเงินของนักลงทุนของคนทั่วโลกเนี่ยครับเขาจะหมุนไปหาผลตอบแทนเสมอ ดังนั้นเนี่ย เราต้องตามกลิ่นให้เจอครับว่าเงินตอนนี้ไปที่ไหนนะครับ ค่าเงินดอลลาร์อ่อนสินทรัพย์เสี่ยงจะต้องมาแน่ๆ หุ้นจะต้องวิ่งนะครับ โดยทั่วไปก่อนนะครับ หุ้นจะต้องวิ่ง ถ้าเกิดตลาดอยู่ใน risk on mode มากๆ คือรับความเสี่ยงได้มากๆเนี่ย เขาจะไม่วิ่งเข้าตราสารหนี้เลยนะครับ แต่ว่าช่วงเวลาตลาดตอนนี้ทุกคนจะเห็นเลยครับ ถ้าเกิดใครเป็นเทรดเดอร์แล้วดูตลาดอยู่เนี่ย จะเห็นได้ว่าหุ้นก็วิ่ง ตราสารหนี้ก็เอา ทองก็ขึ้นนะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าโดยปกติแล้วความเข้าใจเดิมๆของเราคือ ถ้าเกิดในช่วงที่ risk on หุ้นจะต้องวิ่งสินทรัพย์เสี่ยงจะต้องวิ่งนะครับ ถ้า risk off ก็คือหุ้นจะแบบทรงๆ หรือว่าปรับตัวลง แต่ว่าตราสารหนี้ทองจะวิ่งขึ้นนะครับ แต่ช่วงเวลานี้ครับทุกอย่างขึ้นหมดเลย แต่สิ่งที่ปรับลดลงอะครับคือค่าเงินดอลลาร์ มันแสดงให้เห็นว่าตอนนี้ตลาดอยู่ในโซนที่เรียกว่า buy everything จริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครถือสินทรัพย์การลงทุนอยู่แล้วไม่ได้cut loss ไปตอนนี้ผมเชื่อว่าพอร์ตทุกท่านน่าจะกลับมาบวกได้ ใช่ไหมครับนะทุกท่านน่าจะเห็นว่ากระแสกลับมาบวกได้ถ้าเกิดเป็นปัจจัยเฉพาะตัวของบ้านเราก็คือตลาดหุ้นมันก็เรื่องของการเลือกนายกก็ถ้าเอามองในเชิงนโยบายแล้วกันนะครับไม่ใช่เชิงการเมืองเนี่ยนโยบายของก้าวไกลจะเป็นนโยบายที่ ตัดแข้งตัดขาทุนผูกขาดต่างๆ คนที่เป็นนักลงทุนรายใหญ่คนที่เป็น คนรวยๆในประเทศ ซึ่งคนรวยในประเทศก็มีหุ้นที่อยู่ในตลาดถูกไหมแล้วตลาดหุ้นพวกนี้มันเป็นบริษัทขนาดใหญ่มันมีการผูกขาดอยู่น้อยๆมันเป็น volume ขนาดใหญ่ถ้ามีการกระทบเงินทุนอะไรพวกนี้กับสัญญาจับรัฐอะไรพวกนี้มันกระทบต่อตลาดหุ้นแน่นอนนะครับทีนี้ตลาดมันก็เลย react ให้วิ่งขึ้นมาเลยเห็นไหมครับตลาดหุ้นไทยจะมีแรงส่งที่เป็นส่วนตัวด้วยนะครับแต่ว่าถ้าใครไปดูตลาดอเมริกาตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นกลับมาลุ้น all time high นะครับอย่าง S&P 500 เคยทำ all time high ไว้แถว 4,800 ตอนนี้ 4,500 แล้วนะครับทุกคน อย่างตลาด NASDAQ เคยทำ all time high ไว้ที่แถวๆ 16,000 เกือบ 17,000 ตอนนี้เกือบ 16,000 แล้วนะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้ทุกอย่างนะครับกำลังวิ่งสวนเทรนด์จากการคาดการณ์ทุกคนจำได้ใช่ไหมครับว่าตลาดเนี่ยมันคือตลาดแห่งการคาดการณ์แล้วพอเงินเฟ้อเริ่มลงการจ้างงานเริ่มเพิ่มน้อยกว่าที่คาดนะครับ คือเฟดเนี่ยครับเอาจริงๆคือถ้าเกิดพูดแบบหยาบๆเลยคือเขาอยากเห็นคนตกงานเยอะๆนั่นแหละครับเพราะว่าพอคนตกงานแปลว่าคนไม่มีเงินพอคนไม่มีเงินใช้จ่ายเงินเฟ้อก็จะลงนะครับดังนั้นถ้าตัวเลขการจ้างงานมันยังสูงอยู่เฟดก็ยังอัดดอกเบี้ยไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวเลขการจ้างงานเริ่มทรงกลับลงมาแล้วตัวเลขเงินเฟ้อเริ่ม ตัวเดือนล่าสุดแล้วกันนะครับลงมาใกล้เคียงกับ targeting ที่ 2% มากขึ้นนะครับแต่ว่าส่วนตัวเองผมว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยก็มีความ bias ของมันอยู่นะครับ แอบคิดลึกๆว่าเงินเฟ้อมันอาจจะยังไม่ลงจริงเท่าไหร่เพราะว่าถ้าใครตามตัวเลขเงินเฟ้อหรือว่า CPI ของ US จริงๆเนี่ยมันมีการปรับ item เนี่ยค่อนข้างเยอะในช่วงที่ผ่านมานะอย่างตอนช่วงโควิดก็มีการปรับอย่างเช่นค่ารักษาพยาบาลไม่ได้ถูกนำใน CPI หรือว่าราคาอสังหาที่ปรับเพิ่มขึ้นไม่ได้ถูกสะท้อนใน CPI เพราะว่าเขาใช้ค่าเช่าแทนและค่าเช่ามันไม่ขึ้นอะไรเงี้ยครับหรือว่าเปลี่ยนจากการคำนวณ CPI โดยการจากเดิมใช้ เนื้อวัวเป็นเนื้อไก่แทนอะไรเงี้ยครับอย่างเงี้ยมันจะมีการปรับ item เข้าออกอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆนะครับดังนั้นผมก็ยังเชื่อว่าตัวเลขที่เป็น core CPI จริงๆอ่ะ มันยังไม่ได้ลงหรอกครับแล้วก็ตัวเลข CPI ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นการเปรียบเทียบกับ เดือน7เดือน6ของปีที่แล้วแล้วเดือน6ของปีที่แล้วมันเป็นเดือนที่เขาเรียกว่าเงินเฟ้อเริ่มวิ่งแหละนะครับพอเงินเฟ้อเริ่มวิ่งมันเทียบกับฐานที่สูงเนี่ยมันก็เลยทำให้เงินเฟ้อที่ออกมามันค่อนข้างฐานต่ำนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีตลาดเริ่มมองแหละนะครับว่า เงินเฟ้อเริ่มต่ำลงนะครับดังนั้นทุกอย่างตอนนี้มันจะอยู่ในโซนเข้าแบบ buy everything ไปก่อนเลยนะครับแล้วสินทรัพย์หนึ่งที่ผมแอบเล็งว่าจะเก็บเพิ่มนะครับก็คือ ทองคำนะครับในพอร์ตลงทุนผมกะว่าจะเพิ่มสัดส่วนของทองคำเพิ่มขึ้น นิดนึงนะครับจากเมื่อก่อนไอตอนช่วงก่อนโควิดถ้าใครติดตาม Money Buffalo Podcast มันจะเห็นว่าผมถือ 30-40% เลยนะครับแล้วผมก็ปรับลดมาแล้วก็เอาเงินไปกลับเข้าหุ้นไปหน่อยนะครับแล้วช่วงนี้ผมมีการรินขายหุ้นออกไปบางส่วนกะว่าจะกลับมาเก็บทองคำมาให้ได้เพิ่มขึ้นสักประมาณจากตอนนี้ประมาณ15เนี่ยครับกะว่าจะเก็บเพิ่มขึ้นเป็นสัก 20-30% ของพอร์ตอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าดูปัจจัยหลายๆอย่างแล้วดูจะส่งทองคำมากที่สุดอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับว่าในตอนช่วงที่ดอกเบี้ยขาขึ้นมันกดดันทองคำมากๆ real yield ตัวเริ่มเป็นบวกทองคำเริ่มไม่คนไม่เอาถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดดอกเบี้ยมีการปรับลดแล้วเงินเฟ้อยังสูงอยู่เนี่ย real yield ติดลบเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหเป็นแบบ น่านน้ำสีฟ้าของทองคำเลยนะครับ จะวิ่งไม่หยุดเลย แล้วก็ปัจจัยอื่นๆที่มันส่งผลกับทองคำที่ดีเนี่ย ตอนนี้อย่าง BRIC เนี่ยครับ BRIC เนี่ย อย่างบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีนนะครับ 4 ประเทศหลักที่รวมกันตอนนี้เขากำลังจะออกสกุลเงินของตัวเองที่มีทองคำเป็นตัว back up นะครับ มันก็จะทำให้เขาจะต้องโกยทองเข้าคลังเพื่อออกสกุลเงินที่มีความน่าเชื่อถือขึ้นมาแข่งกับดอลลาร์ให้ได้นะครับ หรือว่าธนาคารต่างๆเหล่านี้ถ้าไปดูจริงๆมันมีการเก็บ physical gold ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ลองตามข่าวเรื่องทองคำเพิ่มขึ้นกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าช่วงนี้ก็มีการเก็บมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ถ้าใครไปมองกราฟตอนนี้เนี่ย ถ้าใครดูเชิงเทคนิคเป็นแล้วกันนะครับ ผมบอกเลยว่าทองคำโคตรสวย <laughs> นะครับ เอาจริงๆคือถือตอนนี้ได้เปรียบมากๆนะครับ เพราะว่าจากเดิมที่การขึ้นดอกเบี้ยเคยเป็นปัจจัยกดดันอย่างหนักนะครับ จะเห็นได้ว่าการขึ้นดอกเบี้ยเมื่อเดือน 3 ปีที่แล้วเนี่ยครับ มันกดราคาทองคำลงมาจาก 2,000 กว่าเนี่ย ลงมาเหลือแบบ 1,600 เลยนะครับทุกคน แต่ว่าพอทุกอย่างมันเริ่มเคลียร์เริ่มคลัดมากขึ้น มันขึ้นไป test 2,000 อีกรอบ แล้วก็ย่อตัวลงมาทำ ถ้าเกิดทรงของเทคนิคเนี่ยเขาจะเรียกว่า cup and handle นะครับ ไอ้ตรงทรงถ้วยเนี่ยนะครับ เป็นทรงที่ผมแบบทำกำไรกับมันได้หลายครั้ง แล้วก็พอเกิดขึ้นทีไรไม่ค่อยทำให้ผิดหวังนะครับ ไอ้หูถ้วยของมันตรงนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับ แล้วก็เรื่องของสงครามก็ ยังไม่จบนะครับ ดูทรงแล้วว่าจากกระแสดูเงียบๆไป แต่ส่วนตัวก็ยังคิดว่าเรื่องนี้ยังไม่จบนะครับ เรื่องของการตีกันทั้ง Hot War Cold War เลยนะครับ ลองติดตามเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าพอดแคสต์นี้ทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับ ว่าอย่าลืมว่าถ้าเกิดอยากจะเทรด อยากจะเข้าลงทุนเนี่ย อย่าลืมติดตามค่าเงินดอลลาร์ให้ดีนะครับ ซึ่งค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันจะสะท้อนภาพรวมเป็นแบบ ภาพรวมของทั้งเศรษฐกิจของสินทรัพย์อื่นๆได้เลยว่าสินทรัพย์ไหนมีโอกาสทิศทางเป็นอย่างไรเนี่ย ดอลลาร์จะเป็นตัวกำหนดแบบตัวหลัก major ที่ผมใช้เลยนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆมีเทคนิคอย่างไร ใช้เงินดอลลาร์ประคองพอร์ตดูพอร์ตติดตามมันบ้างหรือเปล่า หรือว่ามีค่าเงินตัวไหนที่มันมีความสัมพันธ์อะไรที่น่าสนใจ จริงๆกระซิบบอกกันบ้างก็ได้นะเผื่อผมจะมีโอกาส ทำกำไรในสินทรัพย์อื่นๆบ้างเพราะอันนี้เป็นท่าที่ผมทำแล้วผมมันได้กำไรเรื่อยๆ ก็อยากจะมาแบ่งปันหรือเพื่อนๆมีท่าไหน ก็อยากให้แบ่งปันพูดคุยกันละกันนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าใครมองว่าพอดแคสต์นี้เป็นประโยชน์นะครับอยากจะรบกวนทุกท่านจริงๆครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟังเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเป็นกำลังใจกับทีมงาน Money Buffalo นะครับเพื่อที่จะผลิตชิ้นงานดีๆต่อไปนั่นเองนะครับยังไงขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ